ส้มพี่น้องจ้าปรุงเครื่องกัน เดี๋ยวยายยอเดี๋ยว โขกแล้วพี่น้องเด้อนี่โขกพริกโขกยังเรียบร้อยแล้วก็เอานี่ลงไปเลยจ้า เอาปลาที่เขาโขกปลานิ้น ปลานิ้นกับไอ้พริกแกงส้มพี่น้องโขก เรียงไปยังไงกัน ล้างโคกลงไปพร้อมของแซ่บ แล้วก็เอาลงไปในหม้อเลยจ้าจะแกงส้มกวางตุ้งจ้า ก็ค้นมันค่ะ โอ้น้ำเข้มข้นดีอยู่แล้วล่ะพี่น้อง แกงส้มกวางตุ้ง บ่ใส่น้ำหลายปานใด โอ้น้ำเข้มข้นอยู่ เอาใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ ปรุงเครื่องให้เรียบร้อยน้ำใส่ขามเปียกก็ยังผักใส่พี่น้อง ใส่น้ำมะขามเปียก ก็เทียมันสมไรโอ้โห โอ้ สามทัพพี เพื่อมัน สมหลายพี่น้องจ้า ใส่ เครื่องปรุงของเราลงไปจ้าใส่น้ำปลา ของแซ่บของนัว ของแซ่บของนัว ใส่น้ำปลา เครื่องปรุงมันอย่างไรแล้วพี่น้องจ้าเครื่องปรุงมันก็มีสำเร็จแล้วจ้า แล้วเขาก็รอให้ หม้อนั้นเขาก็ผักลง แกงส้มก็นั่นแหละค่ะเนาะ พอน้ำเดือดแล้วก็ ใส่ได้แล้วก็ผักลงเลยจ้ะ เดี๋ยวเพิ่งจะซิมน้ำกันพอดีป่ะ โอเคอยู่พี่น้องเดี๋ยว ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ รสชาติดีอยู่ ใส่อีกหน่อยนึง เพื่อความนัว จะได้นัวๆ เติมเครื่องได้แล้วก็ ผักลงจ้า จะถึงน้อยเดี๋ยวใส่น้ำปลาหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวผักใส่บัดเจ็ดจ้ะ เราก็จะเอาผักที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป ผักกวางตุ้ง นี่พี่น้อง กวางตุ้งใส่ลงไปเลยจ้า เอาซิมรสชาติได้แล้วพี่น้อง โอเคแล้ว เอาก็ใส่กวางตุ้งที่เราล้างเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักมันที่ยุบพี่น้อง เดี๋ยวก็จะมีปลาใส่ลงเลย นี่แกงส้มมีซ้ำนี่นะพี่น้องจ้านี่ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แกงส้มค่ะ แกงส้มจ้า โอเค ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ